ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับมื้อนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอามคนเดิมพอทองแลคนเดิม
ก็
ป้าต่อยคนมีเส้นน้องอุ้งอายและบ่าวเขียดนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ท่านผู้ชม
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
ขอจบ
ทางช่องนะครับ ทางทีมงานจะพาท่านผู้ชมมาที่ศาลปู่น้อยนะครับ เพื่อมาตามขอโชคลาภกับปู่ แต่ว่ามื้อนี้นะครับท่านผู้ชมมาตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนบ่เคยมาหาปู่น้อยจักเทียนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวไปพอทีมงานนำกันนะครับ โอเคครับ
อ่าใครอีก
ไปนะครับท่านผู้ชม
อ่าแล้วใครอีก
อืมพอน้องอาร์มกับน้องอายกันนะครับ
อ่าแล้วก็ใครอีก โอเค เอ้า
แล้วก็บัตร
ไม่ธรรมดานะ
อ่า
เอาเลขมานำนะ
เอ้าใส่
เอาแขนลงนี้
เด็ก
คุณนะ
โอ้ศูนย์แปดห้าหกบัด
ศูนย์แปดกับห้าหกนะครับท่านผู้ชม
อืม จ้าหวัดดีจ้าน้องอาย
โอ้องค์อายนะครับผม
อืม
เอาแล้ว แล้วไอ้ส่วนที่เหลือล่ะเรียกเรียกอะไรตัวแปรเหรอ
เพิ่นกล้ามาเนาะครับท่านผู้ชม โอ
มันเป็นตัวแปร้หรือเปล่า
ยตั้งแต่ศูนย์หอดเก่าอีพออีแม่เอ้ยเออมันหลาย
เออ ว่าเป็นอย่าง
อืม
จุดเด่นคือตัวนี้
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะน้ององอายหวัดดี
อืม
อืมจุดเด่นนะครับอ่า
เอฟ ซี ด้วยนะคะค่ะ
ครับผม
วันนี้มากับ
ศูนย์แปดกับห้าหก
หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ปาตะคุณเซน
ครับผม
แม่นค่ะ
องค์อายบ่าวเขียดทองแหล่คนเดิม
ค่ะมาครบ
ครับ
พูดถึงทองแหล่ไปรอตรงนู้นแล้วนะครับ
ทีมเลย
ไป
แม่น
ครับ
เพื่อไม่เป็นการสาวเลีย
เสียเวลา
ไปโอเคครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะท่านผู้ชม
บ่าวเขียดเพิ่นนั่งที่หยังอ่ะ
นะครับ ฮะ
สวัสดีครับบ่าวเขียด
บ่าวเกียรติเพิ่นถือสัมภาระเนาะค่ะ
เขียดไปไหน ไปไหน
ฮะ
บ่าวเกียรติ
เอาเออตาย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 
เอ้า
บ่
เหยียบกัน
เอาวิน
นุ่มอามกับข้าเหลียวเบิ่งแตะหางหลังเหยียบ
โอ้เหยียบเกียรติ
เหยียบเขียดเลย
เขียดเลยคุณโอ้
อ่าเหยียบเกียรติ
เหยียบเขียด
ย
หน้าหน่อยเลยเนาะค่ะ
เออ
อืม
เอาสวัสดีครับผมบ่าว
เอา
อ่า
เขียด
อ้าว
ปาด
พ่อพ่อทองแหล่ก็อยู่ด้านโน้นนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีบ่าว
อ่า
อืม
เกียรติด้วยนะคะ
วัดปีแล้วดิหามตาเล
อืม
ตาจะเลไหม
เอา
อืม
เอาตรงๆนะเอาดวงตาตรงๆหนึ่งสองสามอ๋อ
อาม
เอ้า มาอารักขาเขาดินี่เบิ้
นี่ไหม
งวด
งชุดเพิ่น
รถบ่พ่อบ่
ฮะ
อ่า
เพิ่นมาอารักขา เพราะว่าเฮามาสิเนี่ยกลางค่ำคืนก็ต้องมีความรัก
สิบบ่ฮูด
<laughs> รักษาความปลอดภัยเห็นปะเอ้าไม่ได้รักษาความปลอดภัยบ่ หรือยังไง
ผ่าน
ฮะ
แม่นอยู่น่ะ
เออคือใส่หัวอยู่
อืม
เออไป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 
บ่
อาม
เว้ยเบ้าเขียน
นี่นี่เบิ่งทะเบียนรถเนี่ยซีซีผู้ใด
อาม
ซีซีมาเต็มเต็ม
ขี่รถนี่
งวดที่แล้วมาได้อามนี่
งวดที่แล้วไผขี่รถ
อืม
สี่หนึ่งสี่สี่เข่าได้อาม
อ่า
รถ
อีหยังอันใดขี่รถนี่ซีซี
แมว
ไอ้คนทางบ้านเป็นทุกคนนะคน
โอ้
เอ
แมน
เขียดที่รถเขียดที่รถ
โอ
เออ้เขียนที่รถ
ซีซีอันนั้น
อืม
เนี่ย
ก็ซีซีศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมรถนุ่มอามเนี่ยสี่หนึ่งสี่
อืม
มาสาม
สี่
เข้าสี่สี่นะครับท่านผู้ชม
คันนะครับ
คันนี้เนาะค่ะพอต้องเรียนขี่มากกว่านี้
รถหนุ่มอาร์มที่มาหาปู่น้อยงวดที่แล้วนะครับ
ซีซีกันท่านผู้ชม
ซีซีคือกันซีซี
แล้วก็นี่ อ้าวน้องอายดูดูทะเบียนรถ
เราไป
นี่เบิ่งทะเบียนรถ
เจ็ดหกหนึ่งสอง
กันดีกว่ากับปู่น้อย
ทะเบียนรถมาวินกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาที่เด็กกลางคืน มาขอจบประวัติของงวดนี้
แล้วก็ อีกคันหนึ่งที่พ่อทองแหล่ขับมาก็คือสี่สี่ศูนย์นะครับ
หกหนึ่ง
มาด้วยกันสามคันนะครับวันนี้
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้เอาวิ่ง มาถึงนี่สะอาดสะอ้านเยี่ยงเกา สุดยอดเลย
อืม
เอาวิ่ง เลขยักษ์ใหญ่
มาหอดปูหน่อยเลยเนาะค่ะเด้อ
นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปสักการะกราบไหว้เตรียมธูปเทียน นะครับไป ไปไหว้ปู่น้อยน้ำกันนะครับท่านผู้ชม
ตรงนี้ท่านผู้ชมลองดู
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอาม
เอา
อาม
เอาวิ่งยัง
ว่างานไม่ล้นวะอาม
ฮะเขียนยังไงรถเขียนหรือไงเบิ้งไหนยังรถเขียน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไฟก่อน
เห็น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 ยังรถมั้ง
เลย
งานไม่แหงได้อามงานไม่แหงไร
เอ้า
ไป
เป็นใครที่ยังยังไปรถมั้งวะ
เออ
รถเขียน เออเขียนไปข้างๆว่า
มันนี่ยังหอยต้องแง่งอยู่นี่
อะไรตรงยัง
ฮะ
เนี่ย อะไรอุ้งไอ
อะไร
ผมบอกว่า
อืม
มันคืออะไร มันคือแมลง ฮะ
ไม่รู้นี่นะเลขยักษ์ใหญ่มันทั้งเรื่อง อืม
อยากใหญ่
นี่ท่านผู้ชมอยากใหญ่อยู่ นะครับอ่าถ้าถ้าเป็นผมจะพูดว่าอยากใหญ่นะอยากอยู่นี่แต่ถ้าเป็น
อันนี้แต่แม่ที่เป็น
โอ้ยนุ่มอามเบิร์มื่นกล้วย
โอ้ ย มือกล้วยดีไหม
น้ำบามือเปลือกกล้วยนี่
เออ
กล้วย
ดีตัวบ่หัวสักขี้เทียมลงปุ่น
ดีตาบ่หัวสักกี่เทียมโอ้ย
มือ
อืม
ตาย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 ทุกอาม
เดี๋ยวก็เป็นหัวสักที่เทียมกินหรอก
เออ
เออหัวสักขี้เทียม
หัวสักกี่เทียมกิน
กินไม่ใช่กิน
อ่ะ
เดี๋ยวผม
บะแมน
บังกล่องนะครับเนาะ
ก็คือว่าผมจะผมจะพูดแปลภาษาให้ฟัง
อืม
ผมเห็นเลขอยากใหญ่ใช่ไหมพ่อแต่มาวินก็จะพูดว่าเลขอยากใหญ่
อ่า
อยากได้
เออแล้วเขาพูดอย่างนี้อยากได้
อยากย้าย
อยาก
อยากได้
ยักย้าย
ไม่ใช่เขาพูดในแนวว่าอยากได้
เออ อยากได้
โอ้
เออแต่เขาพูดว่าอยากได้
เจ้า ล่ามไปกันมาวิ่งเจ้า
อืม
อืม
เนี่ยนะครับ
หลงทาง
อันนี้อัน
ต้นเนาะ
ก็ยอมรับบ่หลงทางแต่ไม่อย่างว่าหัน
นี้เลขยักษ์ใหญ่เนาะค่ะเลขยักษ์ใหญ่
นี่ครับใหญ่ๆแบบนี้
เลขยักษ์ใหญ่มีสอง
นะครับ
นั่งหลับไป
หม่องเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขอีหยัง
พอต้องเรียกจำ
ถ้าว่าศูนย์หกกับเจ็ดหก
คือเป็น
ไม่ได้แล้วครับ
เฮ้ยมีศูนย์มีเจ็ดมีหกค่ะ
เออ
เจ็ดหกเจ็ดหกศูนย์หกแล้ว
แต่ว่าเจ็ดหกกับศูนย์หกจะเรียกว่าหกกับเดียวกันเจ็ดหกศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม นะครับหนึ่งกับเกียรติกับพี่น้องกันเด้ออาม
โอ้อันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ตรง
เจ็ด
เนี่ยตรงนี้
นี้เป็น
หกศูนย์เก้า
เห็นเป็น
เออ
เอ้า คือสามเก้าห้าแต่อามนี่
เฮ้ย
เห็นปะ
อ่า
มันเป็น
เดี๋ยวนี้เสียงแบบนี้ป่ะ
เสียงอะไรร้องอ่ะ
เสียงเสียงวิบวิบนาทีหูตัว
เออ
เห็นป่ะ
พอต้องเรียนเห็น
อ๋อเสียงวีดๆนะ
อ่า
เสียงวิดวิดเสียง
เห็นสามเจ็ดเก้าโอ้
พ่อเห็นป่ะ
เออเห็นสามเจ็ดเก้า
เป็นสามเจ็ดเก้า
แม่น
อืม
จะเอาเห็นเป็น เป็นอ่า สามเก้าสามสามเก้าห้าสามเก้าเก้า
อืม
เออ
นี่ครับเบิ่งกันดู
แม่นอยู่ สามเก้า
นะครับ
เห็น
สาม
เฮ้ยเฮ้ยอาม งามาอีกรถหนึ่งแล้วอาม
ไม้ไม้ร่วงครับผมไม้ร่วง
ว่า
อย่าตื่นอย่าถ่วงบุคคล
อินเดียเว้ย
โอ้
เออกลางคืนมากเลย
ไม่ทั้งถาว่าขึ้นไม่ยัง
ฮะ
ไม่ยัง
ไม่ซ้ำสาบ่หรือไม่ไม่
มันมัน บ่โหมันมีต้นไม้ยืนต้นตายนี่พอต้องแลสองต้น
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียม
นี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็นต้นไม้ที่ยืนต้น
ดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้
ต้น
ตาย
ขอโชคขอลาภปู่น้อยเนาะค่ะเนาะ
ต้นทะเลไปฉัด นั่นว่าไม่จำฐาน
ไม่ใช่เป็นเขาเรียกต้นจามรีถ้าต้น
ที่
สำสา
อืมไม่ดูสูบอย่างนั้นผมเดี๋ยวต้องดู ทำการเอาตรงเด้ออาวินแสดงว่ามีคน มาไหวมาเก็บความสะอาดบางอย่างดีและเกลี้ยงเลยเด้
แมนเออ
อืม
นะครับเกลี้ยงเลยกับสารปูหน่อยห้องนี้
ก็สิมีผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำนะอาม
เอาไม่ถ้วยแก้วบ่แก้วด้วยน่ะ
เอาตรง
เอ้า
ห้าเจ็ดศูนย์
ฮะ
อืม
แก้วบ่
นี่
ครับ
เอาธูปแม่นี่ไหม
หาโอ้หาเจ็ดศูนย์โอ้โอ้อยู่พื้นนี่บ่
นี่ห้าเจ็ดศูนย์ที่พื้นนี่
เดี๋ยว
โอ้นะครับท่านผู้ชมนี่
ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสาม หรือเป็นห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งสาม
เดี๋ยวจังไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
หมู่มกหมู่ม่น
อืม บ่แม่นจับหมูมีได้นั่น
หักข้อก้นใส่หนาเขา ตำมูดีตัวนี้
เจ้าก็ว่าไปนุ่มบามเออ
ว่ากับมือจำ
เอ
เมื่อจำนะ
อ
หักข้อก้นใส่หนาเขาหนาเขาไหนนะ
นี่ไป จำหมอมีหมอมกหมอม่นหาข้อค้นใส่หนานกเขาพุ่น
หนาเขา
เออ
โอ้ย
หนาพี่ไพ่
อืม
นายยิ้มนายยอม
นะ เออ
หนาเป็นมันตกใจเออเออโอ้
ยอมเนี้ย
อืมอืมจะว่าไป
ยเนาะ เออเด้อเหล็กถูกเด้อผมเจ้าเด้อเหล็กถูกเขาหมดที่เหลือมีคนมาจุดด้วยนี่ นี่
อืม
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
เดี๋ยวจังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
โอเคตามนั้นเดี๋ยวเด็กมาเบิ่งเด้อผู้ใดไปเบิ่งถูกอ่ะ ที่ได้มาทั้งก็ได้ถูกก็ได้
แต่ว่า นุ่มอาม
ไม่หยัง
มาพิจารณาเบิ่งแมงบงตัวนี้
ฮะ
ว่า
แมงบงคิดสั้น
เอาขึ้นไปเสร็จไม่วงคิดสั่น
เพิ่นผูกข้อตายบ่นี่
เอาคือที่วางท่าน
นี่หอยท้องแตงพอท้องแล
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแม่งบงคิดกันว่า
นี่
เอา
เพิ่นประท้วง
อืม
ปู่น้อยบ่ครับนี่เพิ่นมาผูก โอ้ยเอาเอาเอาเฮ้ย
ไม่ล้นอวินไว้บริกินยังไง
เออ
ไปท่านผู้ชมครับ
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เดี๋ยวเรา จะได้มากราบไหว้มาขอโชคขอลาภนะครับ
เข้า
เป็นแมงบงนะครับตัวนี้
ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
เป็นแมงแมงบงนะครับ
มีคนมาเก็บ ศาลมาปัดกวาดศาลที่นี่อย่างสวยงามเลยสะอาดสะอ้านนะครับซึ่ง มันจะมีธูปมีเทียนแล้วก็อ่ามีลุงผานะครับ
อืม
หวี
เออใช่พ่อ อ่านะครับ
ลุงผานี่เป็นเมียลุงผาซื้อหวีครับท่านผู้ชม
เออ
ว่า
ผู้ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจนุ่มอามคนเดิมเบา
การเบ้าเออ
โอ้มีลุงผาด้วย
อืม
เออมีลุงผาด้วย
โอ้โอ้
นี่ครับพ่อทองแหล่ก็มาด้วยนะครับสวัสดีครับพ่อทองแหล่ครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พ่อทองแดงโอ๊ย
นุ่มอามคนเดิมแล้วก็มาวิ
โอโอ
Channel
สวัสดีปีใหม่ครับผม
ท่านผู้ชม โอกาสน้อยนะที่พ่อทองแดงจะมากับทางเราเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะลุยเดี่ยวฉายเดี่ยว
อืม
ตลอดนะครับไปติดตามด้วยนะครับพ่อทองแหล่คนเดิมใครชอบสายพ่อทองแหล่
บ๊ายบาย
นะอ่าไปติดตามได้เลยนะครับ
ค่อยคิดหนักอยู่นี่
เรื่องไหน
ว่าให้พอท้องแลไปหลวงผู้ดินไปวันพระเออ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 
ญาติ เดี๋ยวเจ้ามู่เจ้าที่เบิ้งคลิปนี่ที่มาด่ามาข่อยได้ว่า
อืม
ว่าว่าให้ใครพอไปจ้างสี่จ้างสั้น
เดี๋ยวปล่อยพอไปผู้เดียวนุ่มอามรับเต็มๆได้เลยครับท่านผู้ชม
เออ แม่น
ดีแล้ว
อ่า
นุ่มอามกล้าเว้าแล้วก็เว้าต่อหน้าต่อตาแมนอยู่
เออ
อืม
ไปเขาบ่อยู่เขาบ่หยังไปคันเขา
เออลักไป
มันลอยไปเสร็จจ้ะ
อยู่เขาคง นี่สองคนนี่คัน
อ่า
แม่น
อยู่เขาบ่ไปเลย
เจ้าอย่าลอยไปผู้เดียว
อืม
นะครับ
แม่น
ก็ขอโทษขออภัยเป็นห่วงขอบคุณ
ขาแหงบ่ใครดีนุ่มอาม
แม่น
หลายๆผู้ใดเป็นห่วงขอต้องแลคนเดิมบ่
อ่า
แม่น
เป็นหยังครับคันที่ไปอยู่ไหนก็ไปท่านผู้ชมเออสวัสดีปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหก
อืม
เอ่อ
สิบเจ็ดอยู่ดีมีแฮกยังขับ
อืม
มีเอฟซี
ผู้เจ้า
ผู้หนึ่งก็เพิ่นสิเป็นห่วงเพิ่นว่าเงินที่ยืมไปนั่น เออยืมไปน่ะฝากเอามาคืนเป็นห่วงเพราะหยังห่วงอยากได้หนี้ได้เงินคืน
อืม อืม
อืมไปไปจบ
ว่าต้องเนี่ยก็ติดใจก่อนนะครับ
เดี๋ยวมากลับมาไหว้ครับผม
ว่าเอาติดต่อไปรับเนาะเออ
เอาเอานะครับกระเว้านัวหัวบวนกับพอทองแลนะครับผมท่านผู้
ครับครับ
ตัว
ชมเพื่อ
มากเนาะ
อ่าผ่อนคลายนะครับ
ไปโอเคครับผม
มื้อนี้มายามมื้อคืน โอ้
คนลุกเอาเลย
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมนะครับเตรียมกล้องแล้วก็เตรียมธูปเทียนกราบไหว้ปู่น้อยก่อนนะครับปู่น้อย
ดีแล้วมามาหลายคนเนี่ยเขากันไข้แน่อยู่ เออแต่มาผู้เดียวนี่เฮ้ย
เพิ่นมีหมู่เพิ่นบ่
อีหัวตดหาย
เพิ่นบ่เป็นหยังดอกเนาะ
อืม
มื้อนี้มีหมู่มาหาเพิ่นหลาย
อืม
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ท่านนะครับ
ทุกท่านทุก
ทางพ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
ทั้ง
เอฟซี พ่อทองแลเอฟซี
สี่ช่องเลยนะครับผม
หนุ่มอาร์มมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนพอทองแลรายงานตัวนะครับเนาะ
วันนี้ท่านผู้
ครับผม
รายงานตัว
ชม หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน
มา
Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์
ค่ะ
ทองแหล่คนเดิมอุ๋งอายบาวเขียดนะครับ
ครับผม
อ่า
แต่จะคนเกาะ
หก
อ่ามาทั้งหมด
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนกับครึ่งเขียด
อ่าคนเพิ่มเขียด
กับขึงคนเพราะว่าเป็นเขียด
บอกครึ่งคนบ่ อืม
หาคนกลัว
เครื่องหนึ่ง เออหาคนกลัว
หาคนกลัว นะครับ
ทำดีว่าเนาะ
อืม
เขียดเครื่องหนึ่งคนเครื่องหนึ่ง
เอาตรงเด้อ
ห้าคนกลัว
ตั้งแต่ท้ายคลิปมาเนี่ยห้องไปเคยเดี๋ยวมาปูหน่อยกลางคืนจะที
นี่
บ่
แม่นบ่เคยมา
เด็กผู้หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับคือให้สังเกตด้วยเป็นคลิปแรกอีพีแรกนะ
ไม่เคยมาตอนกลางคืนกับปู่น้อย
ครับ
ในรูปแบบเฮ้ย
เสียงแบบนี้น่ะ
เสียงเสียงวีดวีดนี่ท่านผู้ชมรู้ได้ได้ยินไหม
เสียงวีดวีด
ถ้าเป็นเสียงวีดน่าจะรู้นะว่าเสียงยัง
อืม
งอ
ฮะ ปอสระเอดแล้ว
คล้ายๆเสียง
เสียงวีดวีด
อยู่น้ำกกโพน้ำต้นตาล
เออ
เสียงวีดเลย
ปากทองผู้เข็ม
ปากทองหูเข็มพอต้องแล
อืม เอาละท่านผู้ชม
โอ้โห
ไม่เป็นไรท่านผู้ชมนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้นะครับนิ่งๆไว้ อ่า
งาใหม่หลาย
งานใหม่มันหลาย
องค์เอาธูปให้ปู่ด้วย
อ่านะครับมาเดี๋ยวมากราบไหว้นะครับท่านผู้ชมกับที่ปู่น้อยเพราะว่า
เอาหน่อย
ผมเพิ่งเพิ่งเคยมา มาเป็นในในรูปแบบกลางคืนครั้งแรก
เอา
อี พี แรกด้วยนะครับเพราะว่าเขาเคยมาขึ้นมาพอไม่เคยมาเนาะ
บ่บ่เคย
บอก
ไม่เคยมาเอาวิน
อืม
มาแต่ตอนกลางวัน
แม่นบ่บ่เคยมาอ่านบ่เคยมา
อีหลีไม่เคย
เนื้อ
มาแต่ตอน
มาขึ้น
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ในการมากลางคืนมาหาปู่น้อย
ทางเขามาซับซ้อนเนาะ
แมนอุ้ยมืออาม่ากับ อาม่ากับบักเขียด สองคน
มากลางเว้น
มากลางเว้นมาลุยน้ำเอาไม้กวาดมาให้เพื่อนนี่แล้ว
อ่า
ลุยน้ำพี่น้ำเพียงคอพี่ว่าบักเกียรมิดมิดหัวเลย
น้ำขึ้นนั้นบ่
แม่นช่วงนั้นน้ำท่วม
ดีได้เขียดว่าไปน้ำนำแกง
ก็นี่แหละอย่ามันผัดไปอยู่ที่แรก
เออเห็นบ่บ่าวเขียดบ่ไปเล่นบ่อืม
พ่อเคยสิมาเธอหนึ่งมาผู้เดียวมาบ่ฮอดเข้าบ่ถือ
อืม
นี่เข้าบ่ฮอด
หาบ่พอ
ซับซ้อน
อืมมัน
แสดงว่าปู่น้อยเพิ่นบังบังเจ้าบังตาเจ้าบ่
เป็นไปได้
อืม
หาบ่พอ
ขับรถมาบ่หันก็น้ำก้นหมูเจ้าเด้
อืม
มาวิ่นออกก่อนมาวิ่นยังหลงทางเนาะ
แม่น
เอ้า
ครับตามหมูเจ้าบ่ได้
หลงทาง
คล้าย
ข่อยมาผู้เดียวข่อยมาบ่ได้เด้
ๆพอต้องแลเว้าก็เว้าเถาะคล้ายๆมีคนกวักมือให้ไปทางนั้น
โอ้
พอสิเลี้ยวรถไป
ตอนวิ่งขี่รถอ่าน้ำหนาบ้านปะ
แม่นน้ำหนา
พอต้องแรกขับขับมากลาง
เออพอต้องแลขับกลาง
วันนี้เป็นคือเด่นหลงคือยังไง
คุณไปเข้าซอยคุณ
มี
เรื่องไส้ดึง
อ้ำคล้ายๆมีคนกวักมือสิเนี่ยให้ไปทางนั้นเลย
เขาเอิ้นแท็กซี่
แท็กซี่ได้เอาขับมอไซค์เด้
เอาวะ
เพราะไอ้ไส้เสียกลางสิเห็นว่าเป็นมอไซค์วินซั่นบ่
ไม่ไม่ได้อะ
เอากับวินขับมอไซค์เนาะ
โอ้
ก็ว่าอาแม่
บ่
ขับมอไซค์วิน
นึกว่าเออไปลาดพร้าวแปดสิบ
เพิ่นซื้อวินครับ
มันบ่
เออบ่ฮู้แล้วเอาก็เลี้ยวปั๊บเลยล่ะ
เอ้า โอ้ยเนาะแสดงว่าหลงมาเนี่ย
หลง
หลงเพิ่นหลง
โอ้ย
เพิ่นยิ้มเปื่อยๆยัง
แม่นเพิ่นก็ยิ้มตัวอาวินเพราะยังบ่ดีเข้ามาหาเพิ่นในรูปแบบกลางคืนเพิ่นอยากมีหมู่
เออเพิ่นอยู่ผู้เดียว
นะครับ
อืม
เออมักกลางเว้นคนอาจสิมาหาปองหาปลา
แต่ว่าอยู่ผู้เดียวไฟโซลาร์เซลล์หยังก็บ่มี
บ่ถึงเขาบ่ถึง
ไฟโซลาร์เซลล์น่ะ
เพราะว่าแดดบ่มี
เอาแดด
แดดมันมันเขาบ่ถึงบ่ได้เพราะมันเป็นโฮมหมดเลย
มันเป็น
อืม
เพราะว่าท่านผู้ชมครับรู้สถานที่หมองไหนถ้าถ้าเป็นแยกแม่นาคนี่เนาะศาลแม่นาคมีคนเรียกร้องให้มีโซลาร์เซลล์อยู่ ผมจะ ผมว่าจะไปติดโซลาร์เซลล์ครั้งหน้าเด้อ
อืม
เดี๋ยวจะซื้อไปสักดวงสองดวง คือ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 จะไปติดเพราะว่าบางหันไปดิถ้าแดดจ้าแห้งก็คือมีมีแดดเต็มที่
ก็ต้องเอาไปปลูกกันเลี้ยงนก
อืม
แม่น
มันติดได้ไหม
อืม
เออปูก็เล็กก็ได้
บ่ได้
ปูเล็กนี่เพราะว่า
ต้นไม้ใหญ่หลาย
มันต้นไม้ใหญ่หลาย
คุ้มเลย
ต่อให้มีแสงแดดกับเขาบ่ถึง ถึงสิติดกับติดค่อยหิมฮี
ปลูกกันเล็กอะ
แม่น
ปลาใหญ่เนาะ
ปลาใหญ่ถ้าจะเป็นถ้าเป็นระอ่าแบบแม่นาคเนี่ยคือแดดเขาเต็มที่เลย
อืม
อันนั้นอันอันนั้น
เพราะว่า
อยู่
บ่มีต้นไม้บัง
นะครับ เอฟ ซี เพื่อนรวมน้ำเด้อเออ
บังแสงแดด อืม
ผมจะไปติดโซลาร์เซลล์อยู่
คาราวา
แม่นาคนะครับผมเนาะติดอยู่ไผติดรวมน้ำก็บอกมาเลยนะครับผม
โอ้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเช็คมาหน่อยอ่ามันบติดอยู่ดอกหนึ่ง
ยกขึ้นพวก
มานะครับท่านผู้ชม มากราบไหว้บอกกล่าวพร้อมกันเนี่ย
ตั้งนะโมครับ
ใช่ไหมเสียง
เด่นตลอดเลย
เสียงวีดมาอีกแล้ว
เห็นไหม
เสียงวีด
ผมบ่เฮาว่าท่านได้บอกกล่าวเดี๋ยวสิบอกกล่าวทุกคน
ไม่รู้ก็เป็นยัง
เอามา
มาท่านผู้ชม สาธุ
สาธุ
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกกล่าวเพิ่นมาวิ่งให้
สาธุสาธุเด้อปู่น้อยมื้อนี้ทีมงานก็มาขอสวัสดีปีใหม่ปู่น้อย ขอให้ปู่น้อย สุขภาพแข็งแรง มีอิทธิฤทธิ์ มีหูแก้วตาทิพย์ให้มีอิทธิฤทธิ์เก่งกล้าขึ้นกว่าเก่าให้ปู่น้อยเป็นที่เคารพนับถือ ดูแลปกปักรักษาคนในชุมชน ให้สุขสบายกายสบายใจให้มีเงินทอง ให้ปู่น้อยมื้อนี้ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่น้อยทีมงาน ช่องน้องบามคนเดิมมาวิน Channel พอท้องแลคนเดิมป่าต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยอุ้งอาย แล้วก็บ่าวเขียดก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้สวัสดีปีใหม่ขอโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนที่กำลังตกระกำลำบากคือเก่าล่ะปู่น้อยเอ้ยขอให้ปู่น้อยโปรดเมตตาสงสารให้ของขวัญปีใหม่กับลูกกับหลานไปฝากไปตอน เอฟ ซี ขอโชคลาภสามโตตรงๆของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ลูกให้หลานนำไปฝากไปตอน เอฟ ซี สู่ผู้สุคนในรับโชคลาภด้วยเถินปู่เอ้ยสาธุสาธุสาธุ
โอ้ปังๆเลย
ช่วงนี้เฮามากลางคืนน่ะบ่ต้องไปตกใจปานใดเพราะว่ากิ่งไม้มันหล่นดูอา
บางที่อาจเป็นหนูเป็นหยังแหลเนาะ
แม่น
อามเห็นบ่ปู่น้อยเพิ่นได้สอยไม้บ่
แม่น
แม่นบ่
แม่นกะทิกะทิเฮาอะไอ้ที่เป็นทรงมั่นล่ะ
อืม
อ๋อคือ
ก็ตอนนั้นล่ะที่เอามา
ไป
ถวายเพิ่น
ดีนะครับ
ไปมาเขียนปักถูก
มาด้วย อายบอกว่าอยากอยากมาด้วยด้วยนะครับ
อุ้งอายกระใจกล้าครับเนาะกล้ามานำกลางคืน
ว่าไม่หรอกเห็นว่ามาหลายคนอยู่เลยอยากมา
เพิ่นบอกมันมีหลายคน
อืม
มาหลายคน
สาธุ
วันนี้เนี่ยมากันครบทีมนะครับผมนะครบทีมเลย
อ่ะปักออกมาปักเขียดเดี๋ยวไปนี่คำหมากคำพูด
เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมจะให้อุ๋งอายนะครับเขย่าเซียมซีนะครับ อ่า
วันนี้เราเอาน้ำเอานี่ขึ้นไปให้
สาธุ
ก็เดี๋ยวนี้เสียงวิดวานอาย
อืม
เสียง
ได้ยินเสียงบีบี
ไม่พอเสียงนี่เสียง
บีบี
เสียง
เดียวนี่แม่น
มันมันมีสองอย่างเสียงเป็นเสียงนี่แต่ก็เป็นงูแต่เป็นนั่นแหละอืมนั่นแหละเออเสียงวีคือมาขอส่วนบุญ
สาธุ
อืมนะครับอืม
เฮ้ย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 อ้ามโอ้
เขียนว่าอย่างเราเขียนฮะ
อุ้ยอุ้ย
เขียน
อุ้ย
มึงว่ามึงว่ามึงว่าเบิ่งมึงว่าอหย่างหล่น
ฮะ
ได้ยินปะฮะ
ได้ยินบ่ยิน
ไม่ได้ยิน
ได้ยินเสียงยังไม่รู้
เดี๋ยวนะได้ยินเหมือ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 นเสียงได้ยินฮะเขียนมึงได้ยินบ่ว่าอหย่างหล่น
นี่
บ่อหย่างหล่นเอามึงว่าใครๆกิ้งไหมปะวะ
แม่น่ะ
โอ้
มาที่แรกก็ได้ยินอยู่นี่
แม่นอ่า
บ่ต้นไม้มันอ่อนแหมต้นไม้มันอ่อนปกคลุม
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อันนี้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 เบิ่งเด้ออ่าแง่ไปเบิ่งอ่ะ
ฮะไม่ยังวะ ว้าย
มีหยังขวกข้าขวกข้างอยู่หั่น
บู
อ่ะ
บนศาลนี่มันเป็น
ไอ้เห็นไหมไอ้เห็นไหม
หัวหัวเป็นแหลง
ไอ้ไอ้ก็ได้ยิน
เห็นแบบอยู่นี่หล่น
โอ้ยไป
ไม่เป็นไร
เขย่าเซียมซี่
เราต้อมต้อมพรมไว้
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเอาอีกเอาไงขยับเซียมซีครับ
เขย่าเซียมซี่ไหม
หลายคน
ไม่ไม่มามาหลายคน
มาเดี๋ยวเราเซียมซี่ลูก ขอปูหน่อย
อธิษฐานขอปูดีเดี๋ยวมาลูก
ดีมาก
อืม
ปูหน่อยมันหาเด็กหน่อยมันถือชะตาเด็กหน่อย
อืมหากองค์อายเด้องค์อายที่ตายกับเพิ่น
ครับ
องค์อายขอสามตัวฝาก เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี สิได้ฝากขนมมาให้กิน
แมน ครับ อ่ะ
เฮ้ย
มา
เอาตกใจ
ออกมาแล้วครับไม้แรก
ไม่แรก
หมายแรกครับผมนะครับ ได้มาหมายเลขเก้าครับ
เก้า
หมายเลข
หมายเลขเก้า
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ หมายเลขเก้า
ขำหรือเปล่า หมายเลขเก้าครับ
เออ
เลขเก้า
นี่เขาเอิ้นนี่ยังขององค์อายไทยกระเทือนนะ
หมายเลขเก้าครับ
ไปกันเลย
เออ
อย่างนี้บอกองค์อายว่า
ยาบอกชากิจักสัน
เออ
คือหมายเลขเก้า
ให้กระเลิงเขาว่า
ไปกันเลย
โอ้คันเราจังที่
ไทยกระเลิง
เจ้าเป็นไทยกะเลิง
เอาเมื่อเมื่อกี้พูดว่ายังไงนะ
เก้า
หมายเลขเก้าครับ
ก็ไม่ยัง
หมายเลขเก้าครับ
โอ้ยนัว
เก้าเนาะ
ผมก็ ทีแรกผมว่าจะพูดอีสานเลยว่าว่าได้หมายเลขเก้าเด้อใช่ไหมเออมันก็หลุดมานิดนึงเนาะ
เอ้าไม่ที่สอง
อันว่าวิน
แมน เฮ้ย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 เอียง
ไม้หล่นชัดเจน ว่าเป็นยังอ่ะนิ่งๆไว้อ่ะคงอ่านเขย่าเลยลูก
โอ้ย
ไม่เป็นไร
เช็ดเช็ดเป็นยังพ่อเช็ด ฮะ
ไม้ที่สองครับ
หมายที่สอง
ไม้หล่นไม้หล่นก็ขึ้นจุดนึง ไม้ที่สองนะครับท่านผู้ชมนะ ได้มา หมายเลขสามครับ
หมายเลขสาม
พ่อหมายเลขสาม
อ้าวนี่
อ้าวเก้าสาม
เก้าสาม
นี่
ลงกับบังหนีเลย
ตอนนี้สามเก้า
เก้าสาม
เออเอาไอ้ใครจะอีกไม้หนึ่ง
เก้าไม่ตัดสินบัตร
แมนอา
เก้าสาม
นั่น
ตกใจ
มาไม้ที่สามครับ
สาม
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เสียงคือจังคือจังอาวินดูเนี่ยมีกระหลอกมีหยังกระตงกระแตวะ
มันมีต้นไม้ใหญ่
มันมีต้นไม้บ่บ่ฮู้ว่า บ่ว่าหนูว่านี่มันมันต้องมีหามบ่ว่ากระรอกกระแตหรือว่าหนู คิดว่าตรงนี้
สามเอ้ย
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละที่ที่ป้าต่อยพูดคำว่าต้นไม้ใหญ่ ถ้าเป็นมาวินนะ ต้นไม้ใหญ่
เก้าสามเจ็ด
นี่
ต้นไม้อะไรนะ
ของของป้าต่อยต้นไม้ใหญ่ ของมาวินนี่ต้นไม้ใหญ่ คือมันใหญ่กว่าต้นไม้ใหญ่ เอ้ยนั่น
เอา
โอ้ยเอาคือห้องบ่เป็นหรอก
ต้นไม้ใหญ่
นั่นก็คือคือมันใหญ่แห้งเลยพอท้องแล
กิ่งไม้มันลนลนดูเพราะว่ามันสิมียำยำมื้อแลงสิมีกิ่งไม้ลนกลางคืนบ่เป็นหยังอันนี้บ่เป็นหยังกิ่งไม้แห้งนี่ลน
เพราะเดี๋ยวนี้บ่ฮู้เอาไปในปีใหม่มานี่มัน
เรียกเลย
รู้สึกว่าตกใจไว้เด้ออ่ะ
อืม
คือไป
ดูนี่
จุดนะครับ
ผมพยายามจะคุมสติพยายามจะคุมตัวเองนะเพราะว่าจะไม่อยากพูดพูดดังพูดแรงถ้าผมร้องดังร้องแรงแหกปากโวยวายอย่างงู้นอย่างนี้ตั้งสติหน่อยหนุ่มอ้ำนู่นนู่นนี่นั่นเออ
มันมันบางทีมันมัน
มันที่มันหลุดเลย
มันหลุดเด้มันห่าง
นะครับผมเนาะ
สติบ่ได้เลยครับท่านผู้ชม
กลางคืนอยู่กลางดงกลางป่าจังซี่เอา
เอาวิ่งแง่งแง่งไปวันนะครับ
ย่านเลยครับ
เลขทูป
เรียกที่ว่าบ่ย่าน
ไม่เบิดแล้วอามไม่เบิดแล้วไปเดี๋ยวไปดูเลขธูป
นะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ไปเบิ่งตามจุด
เนี่ย
บางหันบางนี้ก็ก็ลากกลับซะเพราะว่าอยู่ไปโดนมันมันเป็นจังไดบ่เป็นร้อนๆเอออุกอายมานำ
อายกับมาขอ คือคือมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้มีอาวุธติดตัวอะไรมาเลยมาขอโชคขอลาภมาตั้งใจมาขอกลางคืนจริงนะครับ
อืม สิให้สามตัวตรง
เนี่ยโอ้ย
นี่เห็นเลยไปเบิ่งคักๆกัน
ๆอืม
ไปไปไปเบิ่งเลขธูปเลขธูปใหม่เบิดแล้วครับท่านผู้ชม
ต้นไม้
ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
เคลื่อนที่นะคะท่านผู้ชม
จริงเหมือนมันหักมันไฟมัน
ได้เก้าสามเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขโชคกับสองหา
สองห้าสองนะครับ
ปันเทีย
แต่ว่าปลายปลายหางสองเนี่ยมันจะลบลบมาเป็นเหมือนเหมือนเก้าดิถ้าไม่เก้าก็ศูนย์
เอาหน่ะ
อืมเพราะปลายปลายหางสองมัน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 ลบออก
อืม
มันจะเป็นสองห้าเก้าสองห้าศูนย์หรือสองห้าเจ็ด
แม่มองถึงว่าพี่
นะครับตามนั้นครับอ่า
หายไปเรียบร้อย
ไม่นี่นี่
นี่ครับปูหน่อย
ท่านผู้ชมกับปูน้อยปังแท้แน่นอน
ฟังหน่อยแน่นอน
ปีใหม่เนาะบ้านนี้ก็เป็น
ดูเลขธูปนะครับ เลขธูปที่ปู่น้อยให้โชคอุ้ย
นั่น
อีหยังหรืออีหยังอีเหรอยายต่อยเฮ้ยหน้าไม่ฮักว่ะ
หน้าใหม่
นี่แหละ
โอ้ย
เห็นพระเจ้าบอกกันเหมือน
สั่นเลยครับสองห้าสองนะครับสองห้าสองเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ
เอียงคือจังคนผักออก
สองห้าสองนะครับ
เจ้า
ตามนั้นนะครับ
ต้นไม้ใหญ่
ขึ้นโยกเลย
หักโค้งทางนี้ก็หักไปทางนี้เลยบ่บ่บ่หาสารเลย
ฮะ
เห็นว่าเห็นว่า
โอ้ย
วิ่งไม่รถตัวหัวตัวหน้าคอยเลย
งาใหม่คือฮักดูแถอาม
โอ้ยเห็นว่าอาวิน
เฮ้ยงาใหม่คือฮักดูแท้
เนี่ย
อาม
อาม
เป็นยัง
พ่ออามได้ยินเสียงอีหยังห้องวีดวีดเห็นบ่
เฮ้ยเฮ้ย
ป้าดท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ว่าอยู่
เออ
ต้นตาลอยู่หลังศาล
ว่าอยู่ท่านผู้ชมผมได้ยินเสียงร้องวิบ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 เอาเอาต่อยแมนเลยนะเห็นคนตาแมนเลย
ต้นตาลอยู่หลัง แม่น
เฮ้ย
อืม
ใช่อ่ะ
โอ้ต้นตาลอยู่หลังศาลไม่นานล่ะได้ยินเสียงฮ้องวีดวีด
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ
พอ
บ่ได้ไปเบิ่งนะผู้ไทยจะเข้ม
เฮ้ย
ใช่
แข็งที่จำหาจำตามนี่เธอ
อาวิน
เออ
อีดีเดียวิน
บ่เป็น
อุ้ย
เออ
อาม
ฮะ
ที่ได้ยินเสียงมัน
เออได้ยินเสียงวิดวิดแล้วท่านผู้ชม
อยู่นี่แท้เลย
ได้ยินเสียงวีดวีดนั่นจำได้บ่
ท่านผู้ชมมีต้นตาลด้วย
เออ
คอยว่าอยู่คอยได้ยินเสียงวิดวิดไหม
เออ
ถ้าวิดวิดยังสี่นาทีหูเท่าว่าคือหยัง
เออ
น้องมาว่าได้ยินเสียงวีดวีด
โอ้ย ระระวัง
อืม
สงสัย
ยางขาสูงสูงขึ้นมา
แย่งไฟไป
ฮะ
ผีได้อาม
เห็นต้นตาล
เออก็นั่นละ เออ
อืม เนี่ย
โอ้ยถอยถอยดีกว่า
ฮะ
ถอยดีกว่า
ไปเบิ่งเลขธูปไป
โอ้โห
เบิ่งแล้ว
นะครับ
แต่
ไปไปไปอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด็กเบิ่งเด็กที่นี่ให้ท่านผู้ชมกันนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสามหกกับแปดห้านะครับ เลขที่อยู่ตรงนี้
เป็นยังนี่
นะครับ
เอาไปยัง เป็นหยัง
หามีน้ำมาตวง
เป็นหยังนี่
ฮะ
เออ
ฮะ
เป็นหยัง
เอ้า
หามีน้ำมาตวงมัน
เขียนไปยังอาม
เป็นหยังหยัง
อืมเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อน่ะ
เป็นหยัง
ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่นี่เออมันนิ่งๆจริงๆยังของเขานี่
ไม่ เออ
เออ
ยี่เขา
เมียน
ฮะ
เอ้าเอ้ยเอ้ยอะไร
ไก่
เฮ้ย
อะไรเมื่อกี้อะไรนะ
จานลอยมา
ไหน
ฮะอยู่ไส
ท่านผู้ชม
เอ้า
จาน แต่มา
โอ้ย
ลุงไอจะไปไกลเลยลูกลุงไปไกล
ครูไอเห็นจานลอยมา
ปู
ท่านผู้ชมมีอะไรแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะเอาตรงว่ามีคนที่แถวนี้มาก
เอ้าแม่นบ่
มาแก่งเขาว่า
มีมีคนมากลั่นแกล้งอยู่บ่อาม
มีคนกันแก่งเขาบอก
บ่รู้แล้วเราก็อยู่แค่นี้แหม
นี่เดี๋ยวเขามาดีมากงามคนที่ยังบอก
อืม
บอกเขียนยืนนิ่งๆนะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อแต่ยืนยืนนิ่งๆอีหยังท่านผู้ชมมึงนี่ เออ
ยืนทางเคารพธงชาติ
อุ้ย เมียนท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขยักษ์ใหญ่นะคะ
ปู่น้อยครับผม ก็ตามนั้นเลยครับท่านผู้ชม
แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาปู่น้อยไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคดีปีใหม่กับการมาขอโชคลาภกับปู่น้อย ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางทีมงานด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ ฝากช่องน้องใหม่อีกช่องด้วยนะครับ คือต็อกแท็ก Channel ด้วยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ